ลูกบินเข้ามาในสระว่ายน้ำก็เลยจับออกมา กลัวเขาตาย ถ้าเราไม่จับออกไปนะคะเขาก็จะอยู่ในนั้นแล้วก็ ดู บินชนกระจก ตาย ไปละ ปล่อยไปแล้ว นี่นะคะ ไปกลับสู่ธรรมชาติลูก ยังไม่บินเลย กลับไปสู่ธรรมชาติของเจ้า เขาบินเข้าไปในสระว่ายน้ำเปิดประตูไว้ นี้ถ้าเกิดไม่จับเขาออกมา ก็จะบินชนกระจกตาย เลยจับเขาออกมา นกอะไรไม่รู้ค่ะ สีขาวสวยมาก กลับสู่ธรรมชาตินะลูกนะ งั้นไม่บินไปสักที บินไปเฉยเลย หันกลับมา มองเราอีก ไป go โอ้ไปแล้ว ไปแล้ว